สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผม กับพ่อบ้านทุ่งรถไถซิ่งนะครับ โดยวันนี้เรามีพรีเซนเตอร์นะครับมาทำการไถโชว์ให้นะครับ โดยงานไถวันนี้ก็จะเป็นไถนาน้ำตมนะครับ แต่ว่า น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ลองไถดูว่าไถได้ไหม โดยใช้ผานหนึ่งนะครับเอ้ยผานหัวหมูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ไถกันครับ โอ้โห สุดยอดครับดูการพลิกดินนะครับ ไถชิวๆครับพลิกดินง่ายๆ สุดยอดครับ เสียอย่างเดียวครับน้ำมันน้ำมันน้อยนะ ถ้ามีน้ำเลี้ยงกว่านี้สักหน่อยจะโอ้โหจะลื่นเลยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ดูขี้ไถครับรอยขี้ไถเนี่ย ก็ถือว่าพลิกดินได้ดีนะครับตัวนี้ แล้วก็ศูนย์ดีด้วยเพราะว่ามันไม่กินแรงรถนะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวน้ำน้อยไปหน่อย ตอนนี้หนาเลยนะครับทั้งหญ้าทั้ง ข้าวอะไรไม่รู้ปนกันไปหมด จริงๆเอาวัวมาปล่อยนี่น่าจะโอเคเลยเนี่ย อันนี้สำหรับวัวครับ เกิดบ้างไม่เกิดบ้างไอ้ที่ตั้งใจปลูกเนี่ย ไม่ค่อยจะเกิดเท่าไหร่ไอ้ที่เราปล่อยเนี่ยโอ้โหขึ้นดีจังเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งที่น้ำมันไหลลงมา มากัปตันถอยแป๊บนึง อันนี้เป็นฐานหนึ่งนะครับตัวนี้ ฐานหนึ่งลอง ไฟกันกับหัวหมูแล้วรู้สึกว่ายังไงก็สู้หัวหมูไม่ได้ครับ งานไถนาน้ำตมเนี่ย ฝั่งนี้น้ำเยอะหน่อย ตรงนั้นดินมันแข็งเหรอ ดูครับดูขี้ไถ มีโหนอ่ะบางจุดมันยังแข็งเหมือนกับมันน้ำมันไม่พอ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ